สมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาออกมาเปิดเผยแล้วว่า เขาจะไม่รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่นะครับหลังจากที่พรรคประชาชนกัมพูชาเอาชนะการเลือกตั้งเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และคนที่จะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาต่อจากสมเด็จฮุนเซนก็คือฮุนมาเน็ต ลูกชายของสมเด็จฮุนเซนอายุ 45 ปี จะมารับตำแหน่งนี้แทนพ่อของเขาในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ครับวันเดียวกับที่คุณทักษิณบอกว่าจะกลับไทยเลยครับวันเดียวกับที่คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าคุณพ่อของเธอจะกลับไทย 10 สิงหาคมคุณทักษิณกลับไทยและ 10 สิงหาคมจะเป็นวันที่ฮุนมาเน็ตลูกชายของสมเด็จฮุนเซนจะรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาและถือเป็นวันที่นายกรัฐมนตรีกัมพูชาคนปัจจุบันสมเด็จฮุนเซนจะลงจากอำนาจหลังจากครองอำนาจเป็นผู้นำกัมพูชายาวนานถึงเกือบ 40 ปี สมเด็จฮุนเซนกล่าวย้ำในแถลงการณ์นะครับว่าลูกชายของเขาไม่ได้สืบทอดอำนาจโดยที่ไม่ผ่านขั้นตอนตามกฎหมายโดยฮุนมาเน็ตสมัครรับเลือกตั้งในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตามกระบวนการปกติซึ่งเป็นก้าวสำคัญสำหรับระบอบประชาธิปไตย สมเด็จฮุนเซนกล่าวแบบนี้นะครับว่า ฮุนมาเน็ตเนี่ยจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าก่อนจะยืนยันว่าน่าจะเป็นวันดำรงตำแหน่งคือ 10 สิงหาคม อย่างที่บอกนะครับว่าสมเด็จฮุนเซนครองอำนาจการเมืองกัมพูชาเป็นเวลายาวนานเกือบ 40 ปีและแม้ว่าสมเด็จฮุนเซนจะประกาศล่าสุดว่าเขาจะไม่รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาอีกต่อไปแล้วเพื่อส่งต่อให้กับลูกชายเนี่ยนะครับแต่สมเด็จฮุนเซนยืนยันครับว่าเขาจะยังอยู่ในสนามการเมืองของกัมพูชาเพราะว่าสมเด็จฮุนเซนยืนยันว่าเขาจะยังเป็นผู้นำพรรคประชาชนกัมพูชาอยู่ และเขาจะยังเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของกัมพูชาด้วย โดยที่ผ่านมานั้นสมเด็จฮุนเซนได้พูดถึงการเปลี่ยนผ่านในลักษณะนี้ตั้งแต่ปี 2564 แล้วนะครับแล้วก็มีการคาดการณ์ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้แหละอาจจะเป็นการเลือกตั้งที่สมเด็จฮุนเซนอาจจะส่งไม้ต่อในการบริหารประเทศกัมพูชาให้กับลูกชายยกตัวอย่างก็อย่างเช่นไม่กี่วันก่อนถึงวันเลือกตั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อที่ฮ่องกงนะครับแล้วก็มีการยืนยันเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็คงจะเป็นบททดสอบในการส่งไม้ต่อให้กับฮุนมาเน็ตซึ่งเป็นลูกชายของเขาโดยระบุในตอนนั้นเลยนะครับระบุในตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ย บอกกับสื่อฮ่องกงว่าการเปลี่ยนผ่านอำนาจหากพรรคประชาชนกัมพูชาชนะการเลือกตั้งเนี่ยจะเกิดขึ้นภายในไม่3สัปดาห์ก็4สัปดาห์ถ้า4สัปดาห์ไม่ทันก็จะเกิดขึ้นภายใน5สัปดาห์หลังการเลือกตั้งและการเปลี่ยนผ่านนั้นก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วครับในวันนี้ มีหมุดหมายชัดเจนนะครับ10 สิงหาคม โดยการเลือกตั้งทั่วไปของกัมพูชาเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นถูกหลายฝ่ายมองว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสนะครับเพราะว่ามีการ สกัดไม่ให้พรรคฝ่ายตรงข้ามที่ดูจะมีอำนาจต่อรองมี บทบาทในการต่อรองแข่งขันกับพรรคประชาชนกัมพูชาเนี่ยได้ลงสนามเลือกตั้งมีทั้งการข่มขู่คุกคามนักการเมืองฝ่ายตรงข้ามไม่ให้ออกมาแสดงออกหรือแม้กระทั่งการกำหนด เกณฑ์กำหนด กฎในการมาเลือกตั้งเช่นการที่ประชาชนไม่มาเลือกตั้งอาจจะมีผลต่อสิทธิทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งต่อไปหรือการตั้งคำถามหรือว่าตั้งบทลงโทษในกรณีที่ประชาชนทำบัตรเสียก็อาจจะมีโทษทางอาญาได้ นี่เป็นเรื่องที่ทำให้การเลือกตั้งกัมพูชาที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเป็นการเลือกตั้งที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่โปร่งใสเป็นการเลือกตั้งที่ทำเป็นพิธีกรรมและเป็นการเลือกตั้งของกัมพูชาที่ถูกมองว่าเป็นการเลือกตั้งที่สมเด็จฮุนเซนต้องการจะส่งไม้ต่อทางอำนาจ ให้กับฮุนมาเน็ตลูกชายครับ แต่ว่าในมุมหนึ่งแม้ว่าจะถูกมองจากหลายฝ่ายว่าการเลือกตั้งกัมพูชานั้นอาจจะไม่โปร่งใสหรือไม่สำหรับการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี้นะครับแต่ว่าผู้สังเกตการณ์จากจีนและก็รัสเซียยืนยันว่าการเลือกตั้งในกัมพูชาเป็นการเลือกตั้งที่เรียบร้อยยุติธรรมและโปร่งใสเป็นไปตามมาตรฐานระดับนานาชาติครับสำนักข่าว Today เพิ่มช่องทางรับชมรายการ Original Content คุณผู้ชมสามารถกดติดตามช่องใหม่ได้ที่ YouTube Today for Tomorrow ช่องรวมรายการ Original Content ที่จัดทำโดยสำนักข่าว Today
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.